ต่อมาคือผ้าบัฟ ยู วี Shield บวก Scarf จากแบรนด์ Ultimate ที่มีราคาย่อมเยาแต่ก็มีคุณภาพไม่ธรรมดาด้วยฟีเจอร์การป้องกันรังสี ยู วี ที่มีประสิทธิภาพและการระบายอากาศที่ดี ผ้าบัฟรุ่นนี้มีการออกแบบไร้ตะเข็บทำให้ค่อนข้างเบาและสะดวกสบาย มีความยืดหยุ่นสูงจึงเป็นตัวเลือกยอดนิยมสำหรับผู้ที่ต้องการความง่ายในสวมใส่และดูแลรักษา ถัดไปเรามาที่ GQ Biker Mask PM สองจุดห้า ผ้าบัฟที่เป็นตัวเลือกยอดนิยมสำหรับนักปั่นหรือผู้ที่อยู่ในสภาพอากาศที่มีมลพิษ ด้วยการป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่มีฟิลเตอร์กรองสูงถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ และสามารถป้องกันรังสี ยู วี ได้ในขณะเดียวกันผ้าบัฟรุ่นนี้ออกแบบคือสามารถเปิดปิดหน้าหรือใช้แบบฮูดได้ตามต้องการ ทำให้มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ยืดหยุ่นและใช้งานได้หลากหลาย ต่อมาคือ Summer Hiking Scarves Face Mask จาก ROCKBROS มาพร้อมดีไซน์แบบสามเหลี่ยมที่ยาวถึงบริเวณหน้าอก เพื่อปกป้องใบหน้าและลำคอได้ดียิ่งขึ้น ผลิตจากผ้าไอซิลที่น้ำหนักเบาและระบายอากาศได้ดี เหมาะกับการใช้งานในช่วงฤดูร้อนและกิจกรรมกลางแจ้ง ตัวผ้าจึงไม่ทำให้รู้สึกอึดอัดเมื่อสวมใส่ สุดท้ายมาพบกับผ้าบัฟกันแดด ยู วี สี่ร้อย จาก WHEEL UP ที่มาพร้อมฟีเจอร์การป้องกัน ยู วี สูงถึง ยู พี เอฟ ห้าสิบ บวกและใช้วัสดุคูแม็กเพื่อช่วยระบายความร้อนโดยตัวผ้ามีขนาดที่ยืดหยุ่นและออกแบบมาสำหรับใช้งานที่หลากหลาย เหมาะสำหรับทุกกิจกรรมกลางแจ้งแถมยังง่ายต่อการซักทำความสะอาด ทนทานต่อการใช้งานได้หลากหลายว่าจะเป็นการเดินป่า ขี่จักรยานหรือแม้แต่การไปชายหาด